สวัสดีครับอาจารย์เวียกับสเตฟานี่ครับฉากกินไส้กรอกนี่มันน่าสนใจยังไงครับอาจารย์
ครับก็ อ่าผู้บ่าวยายี่ไอ้ผู้ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์เนี่ยก็ อ่ากลับมา รีรัน ใหม่นะครับทั้งที่เพิ่งฉายจบไปเมื่อปีที่แล้วเองนะครับไม่กี่เดือนเองนะแต่สุดท้ายก็มีคนแซวนะว่า ได้ยอดเรตติ้งเนี่ยสูงกว่าละครเรื่องใหม่ๆอีกหลายเรื่อง นะครับ
ครับ
ก่อนจะไปรีวิวฉากกินไส้กรอกอีสานก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อะไรนะผมดูเพจ ฟุตบอล จำชื่อไม่ได้ขอบสนามเขาบอกว่า
ครับ
อะไรนะถ้าถ้าถ้าดูแล้วเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดให้มากดไลค์ให้เราหน่อยนะครับผมก็ขอหยิบยืมมาใช้ คือ ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์เป็นหนังที่น่าดูมากนะครับ
ครับ
คือ อ่าเอาสรุปเรื่องเลยนะครับคือบางคนที่ ที่ดูอยู่แล้วรู้เรื่องอยู่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรก็ฟังผมสั้นๆนะครับก็คือเซฟฟานี่เนี่ยเป็นคุณหนูนะชโลธรนะครับ
ครับ
อ่าเป็นทายาทมหาเศรษฐีนะ พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว สุดท้ายโดนโดนเพื่อนเพื่อนพ่อนะซึ่งมาซึ่งแบบสนิทกันเนี่ยมาโกงเงินไปนะครับก็เลย ตัวเองก็เลย เหวอเลยครับขณะเดียวกันผู้ชายปากปลาร้าอย่างเวียนะฮะที่ที่เคยรู้จักกันในตอนเด็กๆนะฮะ ก็เข้ามาในชีวิตนะสุดท้ายเวียก็เจอวิกฤตแม่โอ้โหคุณแม่ที่เล่นดีมากเลยนะครับคุณแม่เนี่ยจะเรียกกลับไปแต่งงานกับ อ่าลูกสาวของ ของนักธุรกิจดังในโคกอีเกิ้งนะครับ
ครับ
สุดท้ายเวียก็เลยบอกก็มีคนจัดฉากให้เวียเนี่ย อ่า เหมือนกับว่านอนกอดเซฟฟานี่อ่ะใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายเวียก็เลยชวนไปเฮ้ยมาคุณในเมื่อคุณไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้วคุณก็กลับไปโคกอีเกิ้งกับผมนะซึ่ง ในโลกความเป็นจริงมันก็คงจะไม่ค่อยมีเคสอย่างนี้หรอกนะแต่โอเค มันอาจจะเป็นในเชิงสัญลักษณ์ได้ครับคือตอนนี้ เซฟฟานี่ซึ่งใช้ชีวิตหรูหรามาตลอดอยู่ต่างประเทศนะกลับมาในเมืองไทยก็อยู่ในเมืองกรุงนะถูกหนุ่มอีสานชวนไป ไปอยู่ต่างจังหวัด ด้วยกันนะเซฟฟานี่ก็ก็ก็ไม่อยากจะไปอ่ะแต่สุดท้ายก็ฟ้าฝนก็โดนบันดาลให้ อ่าต้องมาอยู่ในที่หลบฝนแห่งหนึ่งนะครับ อาจารย์บอล แล้วทีนี้เนี่ยเวียก็ เอิญซื้อไส้กรอกอีสานมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับคุณเซฟเนี่ยก็เกิดหิวขึ้นมาครับอ่ะให้อาจารย์บอลลองวิเคราะห์เล่นๆว่าสุดท้ายเนี่ยเซฟฟานี่จะกินไส้กรอกอีสานไหมครับ
กินดิหิวยังไงก็ต้องกิน คนเรามันหิวไงต้องกิน
อ่านั่นแหละสุดท้ายก็ใจอ่อนนะแต่ผมชอบฉากนะครับก็จะฟินคือช่องเจ็ดเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าช่องสามกับช่องเจ็ดเนี่ย ละครจะต่างสไตล์กันช่องเจ็ดจะแนวง่ายๆนะแล้วก็ ช่องสามเนี่ยจะแนวซับซ้อนหน่อยมันก็ดีคนละแบบนะผมในฐานะคนกรุงเนี่ย โดยดั้งเดิมไม่ชอบช่องสาม นะครับ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะแต่ว่าตอนหลังก็เปลี่ยนมาดูช่องเจ็ดมันก็เออในภาวะเครียดๆแบบโควิดแบบเนี้ยก็ก็ถือว่าคลายเครียดได้ดีนะ นะชอบที่เวียนี่นะครับ เอาไส้กรอกอีสานมาโชว์กินโชว์ด้วยตอนแรกเซฟนี่ไม่ยอมกินนะนางเอกต้องมีฟอร์มหน่อย เวียบอกว่าเนี่ยต้องกัดกับ กระหล่ำปีกรอบๆต้อง กัดกับพริกขี้หนูอันนี้เป็นขิงอะไรประมาณนี้ไงสุดท้ายเซฟนี่หิวก็เลยกินลองกินก็ติดใจไม่รู้เพราะหิวหรือว่าเพราะอะไรก็ติดใจนะครับก็กินต่อเนื่องไปนะครับ เนี่ยแหละ สุดท้ายนะครับอ พอตื่นเช้ามานะ ผมก็เล่าแบบสรุปสรุปนะไม่ลง detail ทุกอย่างเซฟานี่ก็ ยังคิดไม่ได้ว่าจะไปซึ่งถ้าเรามองแบบ แบบแบบ ไม่คิดอะไรมากเอ้ยเซฟานี่ทำไมไม่ไปกับเขาอะแต่อย่าลืมนะ คนเขาใช้ชีวิตอย่างสบายมาตลอดเนี่ยก็เลยไม่อยากไป แต่จุดเปลี่ยน ก็คือคงคงคิดใคร่ครวญได้แล้วคือเวียบอกว่าคุณไม่เหลือใครแล้วแต่ ชนบทนั้นน่ะคือครอบครัวคุณมาสร้างครอบครัวใหม่แล้วทุกคนเนี่ย อ่ายินดีต้อนรับคุณนะ ผมก็เอาใจไปใส่เซฟานี่ว่า เป็นผมผมเป็นเซฟานี่ก็คงตัดสินใจได้ยากแต่อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ต่อให้เป็นคุณหนูมาจากต่างประเทศยังไงก็แล้วแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าชนบทไทยเนี่ย อ่ามีความดีงามอยู่มีความมีน้ำใจอะไรต่างๆมากมายถึงแม้ว่ายุคนี้จะเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็อาจจะมีคนไม่ดีมากมายแต่อย่างน้อยก็มีผมว่ามีนะ สุดท้ายเซฟานี่ก็ยอม กลับไปกับเวียที่โคกอีเกิ้งนะ นะครับอาจารย์บอล
ครับผม ครับก็ happy ending ใช่ไหมครับอาจารย์
เฮ้ยมันต้องอีกยาวนะก็ก็เชิญชวนนะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจัดรายการเสร็จผมก็อาจจะไปดูหน่อยนึงแต่คงจะดูมากไม่ได้คือก่อนหน้านี้
ครับ
ว่างๆดูมากได้เยอะแต่ตอนหลังเริ่มมีภารกิจก็อาจจะดูมากไม่ได้แต่ผมบอกอาจารย์บอลงี้
ครับ
คนเราเนี่ยนะ กว่าจะฝ่าด่านความคิดไปสู่การกระทำเนี่ยอันนี้ก็ยากแล้ว แต่ครั้นทำจริงเนี่ยนะมันก็มีอุปสรรคมากมายนะอย่างเซฟานี่ไปถึงปุ๊บก็โดนเวียหลอกให้ต้องแบบขนกระเป๋าอ่ะเธอเอากระเป๋าใส่เครื่องสำอางใส่อะไรของมาต้องสามกระเป๋าอ่ะต้องให้เดินเป็นสิบกิโลอ่ะดินลูกรางแม่ทั้งที่จริงๆมีรถมารับนะแล้วก็สุดท้าย ก็ดันไปเจอ อ่าผู้ร้ายเนี่ยนะจะมาซ้อมจะมาจับตัวเซฟานี่ไปอีกนะซึ่ง อันนี้แหละคือความลำบากนะ คือต่อให้ไม่มีผู้ร้ายการไปใช้ชีวิตในชนบทไม่มีแอร์หรือบางทีน้ำไฟไม่พร้อมอย่างเงี้ย ก็ มันก็ลำบากอะนะแต่สุดท้ายอะผมว่ามันไม่ใช่เพราะเซฟานี่เป็นนางเอกนะแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ไงพอคนเราเริ่มปรับตัวจนเคยชินแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ นะครับอาจารย์บอล
เห็นด้วยครับ เรื่องปรับตัวนี่สำคัญนะ เหมือนทฤษฎีของชาญดาวินน่ะที่เขาบอกว่าสัตว์ที่มันอยู่รอดเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันแข็งแกร่งหรือมันวิ่งไวนะ แต่เพราะมันปรับตัวเก่งนะ เออผมว่าอันนี้มันใช้กับพวกเราได้นะ อย่างอย่างเช่นตอนนี้ในสถานการณ์โควิดพวกเราก็ต้องปรับตัวนะอาจารย์
อ่า ดีครับดีครับอาจารย์บอลอ่ะทีนี้เนี่ย
อาจารย์พอจะมีแนวทางในในการเอ่อเอ่อแนะนำเอ่อเพื่อนๆของเราเน้น
ก็
concept คือเพื่อนคุยใช่ไหมฮะ อาจารย์มีแนวทางในการแนะนำเพื่อนๆที่ติดล็อกดาวน์ของโควิดไหมฮะว่าใช้ชีวิตอย่างไงหรือปรับตัวยังไงครับผม
อ่า โอ้มันก็ยากอยู่นะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมมี ผมมีสิ่งเล็กๆในเรื่องเนี้ยซึ่งทำให้เราได้เห็นมุมมองดีๆนะซึ่งเผื่อจะนำไปปรับตัวนะอย่างฉากกินไส้กรอกอีสานเนี่ย คือจริงๆอ่ะไส้กรอกอีสานก็เป็นของที่อร่อยนะ แต่ว่าเซฟานี่ก็ไปตั้งแง่ไว้ก่อนแล้วไงคือยังไม่ได้ได้ลองเลยเฮ้ยฉันไม่กินถูกไหมแต่พอลองได้กินก็ติดใจ นะแต่คนเรามันต้องใช้เวลาคือคือต้องใช้เวลาในการเปิดคือเปิดใจครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ชินมันก็ต้องปรับตัวแล้วมองเห็นข้อดีบางอย่างหรือฉากตอนไปนอนในบ้านของเวียเนี่ย ไม่มีแอร์นะไม่มีแอร์แต่ คนรับใช้ ซึ่งเป็นญาติหรือว่าเป็นเป็นเพื่อนเวียเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นน้าของเวียเนี่ยนะ เป็นเป็นญาติผู้เป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนรู้จักที่เป็นผู้ใหญ่ของเวียเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยแต่คุณหนูดูสิเนี่ยบรรยากาศโดยรอบมันเย็นลมพัดมาก็เย็นนะ สุดท้ายอ่ะเซฟานี่ก็มองเห็นคุณค่าของธรรมชาติไงเรื่องลมเรื่องอะไรแบบนี้ไงนะครับอันนี้ก็เป็นความฟินของเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับอ่ากลับกลับมาเรื่องการปรับตัวนะของอาจารย์บอล ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะทุกภาวะมันก็มีด้านดี นะอ่าอย่างเช่นเนี่ย ตอนเนี้ย เป็นโควิดเนี่ย หลายๆเจ้าก็ปรับตัวไปสู่การทำออนไลน์ปรับตัวไปสู่การ อ่าร้านอาหารก็ delivery ออนไลน์ซึ่งแน่นอนแรกๆอ่ะยอดมันอาจจะน้อยกว่าที่เคยได้แต่ทำไปทำมาได้พัฒนาให้ถูกทางค่อยๆทำไปก็อาจจะได้ยอดหรือแม้แต่เนี่ยอย่างผมเรียนจุฬาอาจารย์บอลเรียนจุฬาก็มีคนอยู่ๆมาตั้ง marketplace นะ ระดมคนในจุฬาเนี่ยเข้ามาช่วยซื้อกันอ่ะอันนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่มันก็เป็นทางช่วยนะครับผมคิดว่าอะไรอย่างมีทางช่วยหรืออย่างในตลาดหุ้นอย่างเงี้ย ผมมองอย่างนี้นะหุ้นตกมาเยอะคนที่ซื้อหุ้นอยู่แล้วก็อาจจะเซ็ง แต่ถ้ามีเงินเพิ่มอีกเนี่ยนะไปซื้อหุ้นตอนต่ำๆเนี่ยตอนนี้ถึงแม้หุ้นจะขึ้นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นต่ำและเป็นจุดต่ำสุดซึ่งผมผมส่วนตัวมองว่า แต่แต่คือท่านก็ต้องระวังความเสี่ยงเอาเองนะครับผมส่วนตัวมองว่า ถ้าซื้อหุ้นดี นะครับหุ้นที่ปรับตัวเก่งเนี่ยนะ น่าจะเป็นจุดต่ำสุดหรือใกล้ต่ำสุดแล้วเพราะว่าหนึ่ง ประเทศจีนก็ ฟื้นแล้วอาเซียนเนี่ยเดี๋ยวก็ฟื้นนะคือฝรั่งยุโรปเนี่ยไม่ฟื้นก็ยังไม่เป็นไรเราเป็นประเทศเล็กเราหากินกับจีนอาเซียนถ้าเราทำให้ดีเราก็พอไปได้เพราะงั้นผมเลยมองว่าตลาดหุ้น เป็นจุดที่ ใกล้เคียงกับการต่ำสุดแล้วนะเราซื้อแถวนี้ก็ได้แต่สุดท้ายต้องเน้นย้ำนะครับคุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องหมายถึงว่า คุณต้องเลือกหุ้นที่มันดีและปรับตัวเก่ง นะแค่นี้คุณก็จะได้เงินนะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆช่องทางเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ได้ตังค์เยอะในทันทีคุณก็ต้องลองไปเรื่อยๆก่อนนะครับประมาณนี้
ครับผมอาจารย์อยากจะฝากอะไรไว้กับแฟนคลับปะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ไหมฮะ
คือ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครมีปัญหาหรือมีอะไรก็มาคุยกันได้นะ ก็มาเมนหรือทักทายอะไรก็ได้หรืออยากจะให้ผมทำคลิปอธิบายเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องการปรับตัวเรื่องอะไรเกี่ยวกับโควิดก็ลองเมนกันมาดูนะครับ
โอเค ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ